สวัสดีค่ะ ชื่อพรวรันนะคะ วันนี้ค่ะธัญจะมาอาบอกข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศอะไรนะคะ สามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะคะ อย่างนี้ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะคุณเล่นเฟซเล่นไลน์อยู่แล้วนะคะ แนะนำนะคะให้คุณนะคะติดต่อคนที่ส่งลิงก์นี้ให้นะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ค่ะ เราจะมีในเรื่องของวิธีการนะคะสอนว่าหลังจากนี้นะคะ คุณจะใช้เฟซใช้ไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ในการทำธุรกิจนะคะ เพื่อสร้างเงินหมื่นเงินแสนได้ยังไงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศอะไรนะคะ แค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะคุณสามารถทำธุรกิจนี้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะต้องแจ้งนิดนึงนะคะว่าบริษัท Jeunesse Global นะคะที่ทันทำการตลาดให้ณตอนนี้นะคะ มีออนไลน์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประเทศทั่วโลกนะคะ และตอนนี้ค่ะทันเองอะค่ะเป็นหนึ่งคนนะคะที่มีทีมงานนะคะมากกว่า สิบห้า ประเทศนะคะ แล้วเดี๋ยวทันจะให้อะค่ะทุกคนนะคะลองดูนะคะว่ามือถือเครื่องเดียวเนี่ยค่ะสามารถสร้างรายได้ให้กับทันนะคะมากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนได้นะคะ วันนั้นทุกๆคนนะคะก็จะสามารถได้เหมือนกันนะคะ อยากให้ลองเรียนรู้นะคะและลงมือทำดูนะคะ ติดต่อคนที่ส่งลิงก์นี้ให้เลยนะคะ